กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมอสิไปเบิ่งสาวจ่อยเกี่ยวข้าว สาวจ่อยมารับจ้างเกี่ยวข้าวนำยายไฮพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเกี่ยวไวบ่หรือบ่ไวพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเกี่ยวข้างๆ บ้านเนี่ย <laughs> มาเบิ่งดาราเกี่ยวข้าวเขาว่า เกี่ยวไวจ่อย
มาเลยพี่น้อง
เกี่ยวข้าวกับยายไฮพี่น้อง
เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
สาวจ่อยแล้วมาเกี่ยวข้าว
มาซอย เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นบ่ได้ไปทางใด เพิ่นก็เลยมาเกี่ยวข้าวซอย
ว่างๆ แล้วมาเกี่ยวข้าวบ่
หรือว่าหมอลุกบ่ได้ซะดอก
ลุกได้อยู่ ก็ค่อยๆ ลุก หญ้าหลายพี่น้อง เกี่ยวปนกับหญ้าเลย
เกี่ยวสาวจ่อยซื้อมาใหม่ๆ อยู่นะ
เปลี่ยนเกี่ยว เกี่ยวประดับ เกี่ยวเฮ็ดผ่อนน้อยๆ ย้านฝนฮำพี่น้อง เฮ็ดผ่อนใหญ่บ่ได้ ย้านฝนฮำ
ผ่อนมันสิหุบยากนะ
หุบยากว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฮำนะ คือว่าหุบผ่อนเนาะ กินข้าว กินข้าว ข้าวคั่วได้บ่
กินแล้ว กินแล้วก็นอนพักผ่อน นอนก็มีแฮงแหน่ก็ลุกมา แล้วจะมาเกี่ยวข้าวก็แล้วมาจอบเบิ่งไม้เกี่ยวผู้เดียวอีก
เกี่ยวผู้เดียว เมื่อวานซื้อเค้กมาให้นะเมื่อวาน
เออ วานนี้นั้น
แม่
คุณแม่เกี่ยวบ่ คุณแม่ใจดีบ่
แม่ วันเกิดเด้
วันเกิดน้องอัญชัน
หมอบ้านนอกเนาะ
วันเกิดลูกสาว ขอบใจคุณแม่ใจดีพี่น้อง
ไก่หมอบ้านนอกว่าไปกินข้าวนี่
สงสัยอยู่
ก็ผิดพลาดเนาะ
แล้วจ่อยว่าเขาจะออกมาเอาไปต้มกิน
เออ เอามาต้ม
สามตัวนะ ออกมาแล้วมันง่อยคอกแล้วมันบินออก
มันออกมาตอนเพิ่นมาเกี่ยวข้าวคือว่าจะไปต้มคือว่า
แม่น
มันบอก
คือว่าสินุนสิว่าสิมาบ่
ฮะ
ไปมาแต่หมู่บ้านว่าสินุนว่า
จักเด้
อะฮะ
บ่ฮู้ได้เพิ่นสิมาบ่ บ่ได้โทรหากันกับข่อยเด้
อ๋อ
ข่อยนอนหมดมื้อวานนี่
โทรมาว่า อ้าว บ่ฮู้ที่วันเกิดเขาซั่น บ่แล้ว
วานนี้นอนหมดมื้อมื้อนี้นะ วานนี้นะ
เกี่ยวข้าวแล้วบาทที่โน่นน่ะ
แล้วละได้แล้วเกือบแล้วหมดแล้ว เอาขึ้นเล่า100กว่ากระสอบแล้ว
สองคนเกี่ยว
ยังก็บ่หลายลงอีกรอบซ้อนก็หมดแล้ว ยังน้อยหนึ่ง เราเฮ็ดนา ถึงฤดูแล้วกันเดือน6แล้วก็ จูบน้ำตกกาแล้วแหละ ดำก่อนหมู่เกี่ยวก่อนหมู่แล้วนะ
และก่อนหมู่เนาะ
ก่อนหมู่
โอ้
น่ะ
ไว้เด้อ
ฮะ
ว่าสินุ่นไว้เด้อเกี่ยวข้าวนี่
ไว้เอา
อ้าว เขาว่ามันเดือน 6 ว่าแล้วอัพกาก่อนหมู่อีก ดำนา ดำก่อนหมู่อีก
ดำก่อนหมู่
เออ ไว้แต่ว่า
ไว้แล้วก่อนหมู่คู่ปีแล้ว ดำกับก่อนหมู่คู่ปี
นั่นแหละ แล้วไว้พี่น้องเอ้ย
ทั้งเป็ดน้อยสามโตหั้น สี่โตหั้น มันจักมันหมุนออกนะใส่ มันหลอดตะนางบ่ มันได้มาจอบเบิ่งสองมื้อวานนี่ตัวหนึ่ง เกี่ยวไว้บ่ได้ ได้มันหยาแนวนี้เนาะ
หลาย
ใครดอกบ่ได้พลาด
ปล่อยเกี่ยวเนาะ
ปั่นเอา
ปั่นเอาเนาะ
มาเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ซอยมันนี่
นี่เบิ่งว่า
เป็น
หมอป่วย
หมอป่วย หมอป่วย
จะเข็มเหรอเจ้า
ยังเพิ่งซักแล้ว
ยังเข็มสอง
ยังเข็มสอง
เข็มสองที่ 18 19 20 นะ เข็มสอง
ฮักชายหมอบ้านนอกซักให้พี่น้อย
โอ้ย ไก่มันไก่เขา มันอยากจอบไก่เขา
เขาบ่ให้ไปเรียกได้ค่ะ
อ้าว
เจ้าสิไปเกี่ยวข้าว
สักยาแล้วก็พักผ่อน บ่พักผ่อนก็ไข้ยัง
มื้อว่าสักยามาพี่น้องว่า เป็นหยังน้องคือเจ็บหัวว่ะ ปลาเท้ามาว่าน้ำบดมือที่จะลงท้องท้องจนบ่เซา
<laughs>
ปลาเกือบตายพี่น้องรอดมา
ตั้งช่องใหม่ยังหาบ่เห็น
ช่องใหม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้หัวหน้าตั้งให้เนาะ
เพิ่นลงไปบ้านสีเขียว
เพิ่นได้บ่ได้ไปติ
ผัวบ่ทันได้ไป ให้เมียไป ผัวบ่มีเวลาไป
แม่นบ่เนาะ
อยากไปอยู่
แม่นบ่เนาะ
แม่นๆ อยากไปอยู่ หากบ่มีเวลาไป ให้เมียไปก็ได้
ไปเองนะ พาไปได้
ฮะ
ไปเอง
ให้เจ้าหั้นแหละพาไป
บ่แล้ว ใครบ่แดดนะ ฮ้อนอ้าว
บ่แดด
เกี่ยวม่วนค่ะ
ข้าวเจ๊ก็แล้วบ่ทันเกี่ยวบ่เจ้าเพิ่นนี่
เกี่ยว
เพิ่นบ่ยากดอก เพิ่นจะเอารถเกี่ยว
เพิ่นมีผู้สนับสนุน
มื้อเดียวก็แล้วเพิ่น
ต้องเกี่ยวซาซิมิเนาะ แม่นบ่
ว้าย พุ่นแหละ คันเกี่ยวเองสีมือก็บ่แล้ว
คือบ่น่าก็บ่ละลายปานใด
บ่หลายก็คันเกี่ยวก็มีแต่คุณหญิงแม่และเกี่ยวผู้เดียว <laughs> คันเกี่ยวเอานั่น
แม่คิงคำพี่น้องเกี่ยว
เออ
เกี่ยว
คุณหญิงแม่เกี่ยวผู้เดียว
แล้วมันทำแล้วเกี่ยวกับลูกเขยเกี่ยวเนาะ
ผู้หนึ่งขายเครื่อง ผู้หนึ่งเบิ่งงัว ผู้หนึ่งเกี่ยว เปลี่ยนกันเกี่ยว มื้อละคน ทิตย์หนึ่งก็บ่แล้ว
เพิ่นก็สิเกี่ยว มื้อเดียวแหละ
ฮะ โอ้ย ได้
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เอ้ย แม่นอีหลีเด้น่
ะ งูเห่าเขี่ยไปพุ้น
เอ้ย ป้า พี่น้อง นี่งูนี่ เบิ่งใส่เบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ๆๆ โอ้ งูบ่เห็นมันเสียน่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวว่าพ้องูเห่าพี่น้อง ป้า นี่ๆๆ งูเห่าอีหลี 3272 หมู่นี่พี่น้อง ใกล้เนาะ เกี่ยวข้าวพ้องูเห่าพี่น้อง
มานี่พี่น้องเอ้ย จะถืกเลข
เพิ่นมาบอกเลขบ่ เลขหกโต
เลขบ่จักจ่อย
ซื้อเอาเด้อ
เจ้าเคยซื้อเลขอยู่บ่
บ่ค่อยซื้อเลขแน่
จักสิเอาเลขหยัง เลขงูเห่า
งูเห่าเด้
ตัวใหญ่ได้มื้อน่ะ เมี้ยนนั่นกระสอบถ่านมื้อน่ะในเฮือนน่ะ
ไส
อยู่เฮือนหั่นมื้อน่ะ
ในเฮือนพุ้น
เออ อยู่ในนอกในหม่องถ่านน่ะเด้
แต่มันเฮือนต่ำเนาะ
เฮือนต่ำมันบ่ มันอยู่ในนอกหม่องเอากระสอบถ่านไว้หั่นเด้
นั่นแหละ ประหยัดนั่นแหละ เออ ถ้าสิสูงคะแนน ตีนเฮือนนั่น ต่ำย่านได้
ลูกมันบ่จัก
หมดใหญ่แล้วนะ หมดใหญ่แล้วนะ งูเห่าหอกบ่ งูเห่าหยังหั่นเด้ บ่เห็น อันนี้ก็บ่เห็นคือกัน ย่างไปใกล้พอดี อันปากมันปีนมาหาเนาะ
เออ
พอดีมันทักทายเพิ่น ข้าวสุกเต็มทุ่งพี่น้องเนี่ย เขาจะให้สุกเต็มทุ่งเลย ลูกชายโทนเพิ่นเกี่ยวผู้เดียวนะ เพิ่นบ่มักหมู่ เกี่ยวผู้เดียว
อากาศดีเนาะ เย็นดี
ถ้ารถมาเกี่ยวกับมื้อเดียวก็แล้วแล้วนี่ก็เนาะ
มันลมเลย เออ รถเกี่ยวมันบ่พอมื้อนะของ
แม่นแหละ
อากาศก็เย็นพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่มี เหมาะกับอันการเฮ็ดเวียกมื้อนี้
โอ้ย
เป็ดไก่ก็ไก่เข้ามันอยาก
คันบ้านหลังสีเขียวเกี่ยวซะจ่อยแล้วก็บ่มาหาเกี่ยวแล้ว มันไปบ้านหลังสีเขียวพุ้นแหละ
ไปเกี่ยวอยู่พุ้นแหละ แต่พ้องแล้วแม่นบ่ เอาสิเกี่ยวแต่วานติ หักค่าฝนบ่
ค่าฝนเนาะ ค่าฝนวานเด้
ไปทางใดสักคืนนี่คือบ่ได้กิน เห็นขึ้นมากินนั่นหมูกระทะนำเขา
บ่ได้มา ว่ายากเวียก ข้าวหมอก็มากินหมูกระทะครับ เป็นหยัง
หมอไปบ่ได้
ไปบ่ได้ สั่นเป็นอีกแล้ว อ้าว
หมอถืกน็อกอยู่แล้ว
ป้าพักกันยังบ่ได้ โอ้ ลักหัว
หมอถืกน็อกวัน
ไปโรงเรียนพี่น้อง ไปโรงเรียนบ่ได้
เขาพักมื้อนี้วันครู
เขาพักวันครูเด้
เว้าอยู่ เกี่ยวไปนำน่ะ
เกี่ยวแล้วมันจั่งได้มีบ่อนผูกงัวแหน่ เกี่ยวมันจั่งได้มีบ่อนผูกงัวนะจ่อย หมดตระกูลงัวท่านนี่แหละ เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวกะปบฝนนำ ย่านฝนฮำ ยามดำนาแล้วก็หาน้ำดำก็ยาก บัดยามเกี่ยวฝนตกนำๆตลอด ยามนี้บ่อึดน้ำพี่น้อง บ่มีแมงมันเนาะ
มีได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่ แมงมัน
น้ำฝนพี่น้องเอ้ย จูบแน่ ไปตัดน้ำฝนแน่ กัน
ยามดำน่ะลำบากบ่ มันยามเกี่ยวบ่อึดน้ำ
น้ำเนาะ
อันนี้คอกไก่พี่น้อง คอกไก่ใกล้กับข้าว มันก็ลอยกินตลอดพี่น้อง เกี่ยวโลด หญ้าก็เกี่ยวเข้านำ เพราะว่าปั่นหญ้ามันบ่ได้ออก ออกแต่เม็ดคือเก่า เฮาบ่ได้พลาดเด้จ่อย เออ
แม่น
เอารถเกี่ยวกะมันก็ดีในแบบหนึ่งแหละ มีแต่เฮา คันเฮาก็ไปอบเอา หากบ่ได้ บ่ คันเขาอัดก็ได้ ได้คือว่า แบบให้เขาอัดก็ได้ มันมีเครื่องอัดพร้อมเด้ ได้ยินยายเต็มว่าดอก แล้วเขาอยากได้เฟืองเขาก็อัดให้เฮาพร้อม
เอาโลดแล้วเนาะเจ้า
เออ
เฮาบอกเขาว่าอัดเฟืองพร้อม เขาก็อัดแล้วก็มันก็เป็นแท่งเป็นแท่งถิ่มได้ยายแถวไฮ่นาแล้วหาเก็บเอาบัดนี้ ไคแน่
อัดอยู่แล้ว เขาอัด
นั่นแหละ
เขาก็อัด 20 บาท หรือว่า 6,000 คือกันนั่นแหละ
ค่าของอะนะ ก้อน 3 บาท
เออ แม่นแหละ
บ้านเฮา 20 บาท
มันเฮา 20 บาท เงินบ่หลายก็ทุกข์ตื่ม
มาเอาเงินได้บ่
หืม
ปั่นนะ เอาเงินปั่น
ปั่นก็เอาเงิน
แม่น
ปั่นข้าวก็จ้างพี่น้อง เอารถมาปั่นมันมาสีข้าวก็สอบหนึ่งก็ 18,000 บ่
แม่น
60 บาทเนาะ ต่อสอบหนึ่งพี่น้อง มันข้าวหมดท่งมันก็ได้ 100 กว่ากระสอบ คูณเอาพี่น้องเอ้ย หมดหลายพี่น้อง เฮ็ดนาน่ะหมดหลายขนาด
น้อง
ไคแต่สาวจ่อยลาวบ่ได้เฮ็ด
ไคแต่สาวจ่อยบ่มีนาเฮ็ด
แม่นบ่ หมอบ้านนอก หมอบ้านนอก ปีนี้จะสิได้เฮ็ดนาอยู่บ่
ปีสิมาก่อนจั่งสิเฮ็ด
ว่าสิเฮ็ดอยู่พี่น้อง โอ้ย สามปากกินก็บ่พอดอกพี่น้องเอ้ย
ปีสิมาสิเขาเฮ็ด
สาวจ่อยลาวบ่ดำซอย
เออ ปีสิมาสิมาเฮ็ด เอาสาวจ่อยมาเฮ็ดนำ
ก็เฮ็ดสิมาซอยพี่น้องเอ้ย
สิแล้วแหละพี่น้อง ไฮ่นี่ก็ยังเหมาะๆ เจาะๆ หน่อยหนึ่ง แล้วมันนี่ก็หลายไฮ่แล้วพี่น้อง ผู้ เพิ่นเอากันแต่เช้า แต่ว่าสาวจ่อยก็หาก็มาพี่น้อง
เจ๊ดำก็งามได้ บ่มีหญ้าได้
เออ ขนาดเฮาดำก็แม่นเฮาหว่านแฮงสิว่าบ่ได้กินเนาะ คันหว่านแฮงบ่ได้กินหญ้านะ สาวจ่อยมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมารับจ้าง
เอาเงินคืนแล้วเนาะ
เออ เพิ่นมารับจ้างหรือว่าเพิ่นมาซอยซื่อๆ แหละพี่น้องเอ้ย
ปลาไก่กินเนาะ
เออ เป็ดตัวนี้นะ
มาเอาเงินนำช่างไปเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นคืน
เออ ช่างไปเอาเงินนำเพิ่นไปเฮ็ดเฮือน แล้วเพิ่นมาเอาเงิน
มาเอาเงินเพิ่นคืน
มาเอาเงินเพิ่นคืน สองแม่ลูกนะครับ ปั่นเครื่องอะนะ
ว่าหยังนะ
ไก่ก็บ่หลายจ่อยเอ้ย ผู้ ยังเท่านี้แหละ ยังค้างยังสี่โตมันออกบ่ได้อยู่ จักมันบินออกทางใด
เด้อ นี่บ่
ฮะ
เจ้ามักไก่เลี้ยงเด้อ
มักไก่ มักไก่เลี้ยงบ่มักกันบ่
อย่าเลี้ยงเด้อไก่พี่น้องเอ้ย
ลำบากเนาะ
ลำบาก
เจ้าคือเลี้ยงดี ไก่ตีก็เลี้ยง
เดี๋ยวนะว่าอย่านะ เป็ดยังบ่เลี้ยงพี่น้อง มันขี้กัน
แม่นนั่นแหละ
ปลาอยู่พี่น้อง
บ่เลี้ยงหยังก็ดีคือกัน
บ่จักข้าว บ่จักคน บ่จักหมาเนาะ เกลือข้าว โอ้ย บ่ไหวพี่น้อง
หมาก็บ่เลี้ยง
เลี้ยงแล้วหมานะ คนเห่าคนนะพี่น้อง เห่าพวกขโมย
ผู้บ่าวมามันก็เห่าอีก สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่
แต่หมูกินบัดนี้
ลงไฮ่ใหม่แม่นบ่บัดนี้ โอ้ ข้าวงามขนาดพี่น้อง ข้าวยายไฮพี่น้อง
โอ้ ผมพาคิดแล้ว
เจ๊เกาเหลาอะนะ
เออ งามแล้วนะ
อ่ะ
โอ้ย พี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องใส่เบิ่งข้าวเจ๊เกาเหลานี่ งามอีหลีพี่น้องนี่ งามหลายข้าวเจ๊เกาเหลาพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง มาฮอดนี่หมอก็สิได้อำลาพาจากเพียงเท่านี้พี่น้อง มาเบิ่งสาวจ่อยเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกเลยเด้อพี่น้อง